กับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ ผมนายชินโชติแสงสัง ในฐานะ สมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ จากที่เราได้พิจารณามาจนถึง มาตรา สองห้าหก ทับสองแปด ก่อนอื่นผมต้องกลับเรียนก่อนว่า ในภาพรวม ผมเห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือจะร่างรัฐธรรมนูญกันขึ้นมาใหม่ มันเป็นวัฏจักร ของรัฐธรรมนูญไทยครับ เสมือนสิบปีร่างกันครั้งหนึ่ง รัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ซึ่งเราเคยวิจารณ์กันว่าเป็นฉบับที่ดีที่สุด แต่เราก็ยังมีรัฐธรรมนูญ ห้าสิบ เราก็ยังมีรัฐธรรมนูญ หกสิบ ปีนี้อาจจะมาไวไปนิดหนึ่ง หกสิบเก้า เราจะได้รัฐธรรมนูญใหม่อีกแล้ว ท่านประธานที่เคารพ ผมไม่สบายใจ กับมาตรา สองห้าหกทับยี่สิบแปด ก็เรียนกันตรงๆแล้วครับ ผมเป็นสว ผมไม่ได้พูดทั้งหมดเพื่อตัวเองหรือเพื่อสว สิ่งที่ ท่านสวพิสิทธิ์ในฐานะกรรมาธิการ ได้แปรยติไป ผมขออนุญาตไม่พูดซ้ำ แล้วไม่พูดซ้ำกับหลายท่านที่ได้พูดไป ว่า ท่านตัด คำว่าหนึ่งในสามออกนั่นหมายถึงกึ่งหนึ่งของรัฐสภา ก็แปลว่าหนึ่งในสามของสวเนี่ย มันหายไปโดยอัตโนมัติ ท่านประธานครับ ถึงแม้ว่าสว ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนโดยตรง แต่ผมถามว่า ประชาชนคนไหนที่ไม่มีสิทธิ์เข้าช่องใดช่องหนึ่งในยี่สิบช่อง เลวร้ายที่สุดท่านก็เข้าช่องอื่นๆได้ เพราะนั้นสวก็คือผู้แทนปวงชนชาวไทย ในระบบรัฐสภาเป็นองค์กรหนึ่ง ท่านประธานครับ พวกผมไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคการเมือง ถึงแม้ว่า จะมีหลายคนใส่ร้ายให้พวกผมเป็นสีอะไรก็แล้วแต่ เป็นสีอะไรมันก็เป็นสิทธิ์ของผมนี่ครับ ที่ผมจะคิดจะชอบจะศรัทธาสีอะไรมันเป็นสิทธิอันชอบธรรมส่วนตัวของผมแต่โดยระบบแล้วสวไม่มี พรรคการเมือง ท่านประธานครับทำไมผมถึงยังยืนยันว่า เราหรือสว ยังควร เป็นองค์กรที่เป็นสถาบัน ท้ายสุดในการคานอำนาจ ในการถ่วงดุลอำนาจ check and balance หรือดำรงไว้ซึ่งการตรวจสอบ ผู้ร่างรัฐธรรมนูญปีหก หกศูนย์ เจตนาของผู้ร่างรัฐธรรมนูญเขาต้องการให้มีการระบบการตรวจสอบ ระบบการคานอำนาจระบบการถ่วงดุล แต่วันนี้ ท่านจะกินรวบเสียเอง เอาว่า กึ่งหนึ่งของรัฐสภา ทำอะไรก็ได้ ไม่ต้องมีใครมาตรวจสอบมาถ่วงดุลเลย ผมอาจจะไว้ใจสวโทษทีประธานโทษอาจจะไว้ใจสสชุดนี้ แต่ชุดต่อๆไปแล้วครับ เมื่อ ครั้งใดครั้งหนึ่งมันเกิดเผด็จการทางรัฐสภา ทำอะไรก็ได้หรือครับถ้าไม่มีสวเป็นตัวฉุดตัวลังเป็นตัวกรองสุดท้ายเป็นตัวสกัด เสียงหรือเรื่องราวที่มันไม่ชอบธรรม เมื่อถึงวันนั้นเราจะเคว้งคว้างเราไม่มีองค์กรอะไรเป็นองค์กรสุดท้าย เวลาคนเขาเรียกว่าสภาล่างสภาบนเนี่ยผมไม่ค่อยชอบคำนี้เท่าไหร่ครับ ที่จริงเราก็อยู่ชั้นเดียวกันนะครับชั้นสองเหมือนกันแหละครับแต่อยู่คนละฝั่ง ผมถือว่าทั้งสองสภา เราร่วมมือกันในการทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติ สุดท้ายครับผมขอยืนยันว่า หนึ่งในสามของสว ยังต้องมีอยู่ สุดท้ายก็สุดท้ายจริงๆครับท่านประธานครับ ผมเป็นเด็กอยุธยาครับ ผมเป็นเด็กอำเภอบางไทร บ้านผมเนี่ย น้ำท่วมทุกปีไม่ใช่ท่วมแบบอุทกภัยนะครับมันมีหน้าน้ำ ผมพายเรือไปโรงเรียนตอนผมเด็กๆเรือลำหนึ่งมันนั่งได้สี่ห้าคน ผมถูกรังแกครับ ผมถูกเพื่อนผมในเรือนั้น รังแกผมทำร้ายผม ผมไม่มีทางสู้ครับ ผมเก็บความเจ็บใจไว้ตามภาษาเด็กๆที่ไร้เดียงสา ผมเก็บความเจ็บปวดไว้ ที่เพื่อนผมรังแกผมในเรือลำนั้น อีกสิบห้าวันต่อมา ผมจำเป็นต้อง คว่ำเรือลำนั้นให้มันเปียกไปด้วยกัน ผมขอกราบเรียนท่านประธาน ผ่านไปยังประธานกรรมาธิการ ผ่านไปยังกรรมาธิการเสียงข้างมาก ผ่านไปยังสมาชิกรัฐสภาทุกคน ท่านประธานครับ ระวังเรือจะล่มครับขอบพระคุณครับท่านประธาน